สวัสดีครับ ช่องท่าสีดาก้าวหน้า นะครับพามาเบิงพี่น้องมาเบิงนะครับความคืบหน้า นะครับขุดลอกห้วยบ้านไร่ตอนบนนะครับช่วงนี้ผู้รับเหมากันได้ดำเนินการ นะครับขุดลอก ก็ปัญหานะครับช่วงนี้ก็เป็น ดิน ยังบ่แห้งนะครับยังบ่หมาดนะครับแต่ว่าการ ขุดลอกนะครับก็ได้ดำเนินการไป นะครับเกือบ 40% แล้ว นะครับจาก ขั้นทางหน้านะครับขั้นทางหน้าที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือขั้นทางหน้านะครับกว้าง 10 เมตร นะครับแล้วก็ขุดลอกไปตามลำห้วย นะครับซึ่งใส่รถแมคโคร3คันนะครับในการ ทำงาน นะครับก็สินำเสนอให้พี่น้องได้ รับชมไปเรื่อยๆนะครับในการก่อสร้าง นี่ก็ ว่างนิดนึงนะครับก็ได้ออกมาเบิ่งหน้างาน ประมาณ 40% นะครับ ในการก่อสร้างเนี่ย คงสิอีกบ่โดนนะครับก็พอดีหน้า ฝนปี
วางตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี โอท็อปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขกันท่วงที พี่น้องท้องถิ่นไทย จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดทนก็เราเป นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักจังกระทรวง
เบิ่งหน้างาน ประมาณ 40% นะครับ ในการก่อสร้างเนี่ย คงสิอีกบ่โดนนะครับก็พอดีหน้า ฝนปี 67น่าจะพอดีกันนะครับกับงานก่อสร้างแล้วก็สิได้ เก็บน้ำไว้ได้พอดี นะครับก็เอานำเสนอไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยว ก่อสร้างไว้อีกก็สิได้รายงานให้พี่น้องได้ รับทราบนะครับข้อมูลข่าวสารในการก่อสร้างนะครับขอบคุณครับ